วย ไหน
คนสวย
ครับในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณบอยสิริชัยนะครับหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยได้จุดนะครับธูปเทียนเพื่อเป็นการน้อมสักการะบูชา องค์พระตวยเทพเทวาเป็นลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ
น้องเตะกับคุณพ่อค่ะ
น้องพลอยทุจ้าด้วยลูก
จ้า น้องพลอย ต้องยืนเบิ่ง น้องพลอยทุจ้าทุจ้าแล้ว
จ้าแล้วจ้า
จ้าจ้า <laughs> ได้ขวดนมผู้ละขวดแล้ววันนี้ นอนกินนมนอนแล้วพี่น้อง นอนแล้วค่ะ